สบายดีก้าฮะ
นั่งมันจะเป็นยังนั่งเป็นนี่มันได้ กิน
ห้องไหนห้องน้อยดีกว่า
ห้องนี้
ก็ผมห่วงเลยไฟ แล้วก็ สายด่วนฟ้องแล้ว สหกรณ์ฟ้อง เรื่องที่ว่า สหกรณ์พะเยาจะขาย
มัน
มันมาใจขาดแต่มันขาด
เออเนาะ อันนี้เขาพูดโมเรื่องจริงอะโมเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ก็หันกันขั้นแรกเนาะ แล้วก็รู้ละสุดท้ายกันขั้นที่สองกลับมา
นั่นที่โดน ถามว่า มีผลกระทบกับอบจ เขาก็จะขอ แจ้งบัญชีคนของ ภาคไทยคนของ บริหารงบบริหารคน
ครับ
แล้วคน จำกัดเนี่ย ครับ
ในเรื่องของขั้นตอนในเรื่องของวิธีการนี้ตอนนี้
ครับ
มีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับว่าคดีนี้มันเกิดเมื่อปี 2550 นะครับปี 50 ซึ่ง ตอนนั้นเป็น คณะผู้บริหารชุดเดิมนะครับที่ความผิดเกิดขึ้นโดยการตรวจพบของปปช.นะครับแล้วก็ ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อมกราคมปี 2564 นะครับ ทำงานได้ประมาณ 5 เดือนนะครับเมื่อประมาณพฤษภามีหนังสือปปช.ชี้มูลความผิดนะครับชี้มูลความผิดข้าราชการในเรื่องของคดีทั้งแม่บ้านแล้วก็โรงปุ๋ยนะครับ ซึ่งทาง อบจ.โดยผู้บริหารเราก็ได้ส่งเรื่องไปที่ปปช.ให้ทบทวนมติปปช.ใหม่นะครับแล้วก็ปปช.มีหนังสือยืนยันมาในเรื่องของความผิดนะครับก็ได้ส่งเรื่องเข้ากทจ.นะครับเพื่อให้ทางกทจ.เนี่ยพิจารณาแล้วก็ส่งเข้าอนุวินัยแล้วก็อนุวินัยก็ยืนยันนะครับความผิดตามหนังสือปปช.แล้วส่งเข้ากนะครับ พอกทจ.มีหนังสือมาที่อบจ.แล้วโดยตามพรบของ ระเบียบการบริหารราชการแล้วนะครับทางผู้บริหารก็ต้อง ยึดตามมติปปนะครับก็ลงนามคำสั่ง ปลดนะครับปลดให้ออกจากราชการก่อนนะครับ ทีนี้ในเรื่องของทางเจ้าหน้าที่นะครับที่โดนคดีนะครับ สามารถพิทักษ์สิทธิ์ตัวเองได้นะครับหนังสือออกคำสั่งไปเมื่อวันที่1นะครับวันที่1สิงหาแล้วก็บังคับใช้วันที่15นะครับ ตาม สิทธิ์ของผู้ต้องคดีสามารถที่จะอุทธรณ์ในเรื่องของสิทธิ์ตัวเองก็คืออุทธรณ์ต่อกภายใน30วันนะครับแล้วก็ สามารถที่จะฟ้องศาลปกครองได้ภายใน90วันหลังจากที่คำสั่งมีผลบังคับใช้วันที่15สิงหาที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่หมู่ที่ 9ตำบลแม่ใสนะฮะซึ่งเป็นแหล่งโรงงานผลิตปุ๋ยที่ใหญ่โตได้ดำเนินการ จุดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น แหล่งหรือว่าโรงงานที่ผลิตปุ๋ยที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยานะฮะเพื่อที่จะนำเศษวัชพืชเศษขยะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ผักตบชวา ที่กำจัดมาจากกวานพะเยาหรือว่าแหล่งน้ำต่างสาขาต่างๆนะครับนำมาเข้าสู่โรงงานนี้นะฮะเพื่อที่จะสู่กระบวนการผลิตปุ๋ยนะครับซึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายก็จะได้ปุ๋ย
ว่าคาวเทคโนโลยี ครับสับเสร็จเข้าไปหมักในตู้ 36 ชั่วโมงออกมาเป็นปุ๋ยหมัก ครับสิ่งนี้ก็เชื่อว่าเป็นตัวแก้ปัญ
การนะฮะพอมากองเสร็จปุ๊บคือการใช้ระบบเดียวกันใช้ระบบมูลไก่เหมือนกันมาใส่ลักษณะคล้ายเดียวกันนะฮะหลังจากนั้นใช้พอหนึ่งช่วยเหมือนกันลักษณะเดียวกันคือที่เอามาใช้ข้างนอกเพราะว่า ห้องหมักบางห้องคือระบบการใช้โอนาได
คุณสมบัติ
คุณสมบัติไปใช้เกี่ยวกับ เป็นตัว ไปขยาย